สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเจ๊อ๋อยอมพูดครั้งแรกเสี่ยเต้ยเคยติดต่อมาหาตอนป่วยลั่นรอไปงานเผาวันเดียว วันที่ 20 พฤศจิกายน 2563 ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายสมภารสุรันกุลอายุ 40 ปีหรือเสี่ยเต้ยอดีตสามีเจ๊อ๋อ 90 ล้านได้เสียชีวิตลงแล้วอย่างกระทันหันโดยมีเพื่อนๆเข้าไปโพสต์แสดงความเสียใจในเฟซบุ๊กของเสี่ยเต้ยจำนวนมากที่ด่วนจากไปก่อนวัยอันควรส่วนสาเหตุเสี่ยเต้ยป่วยกระทันหันเพราะติดเชื้อในกระแสเลือดสำหรับเสี่ยเต้ยหรือนายสมภารสุรันกุลอายุ 40 ปีเคยถูกรางวัลที่ 1 กับนางวันลีปัญญาใสอายุ 48 ปีหรือเจ๊อ๋อ 90 ล้านบาทอดีตภรรยาเมื่องวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2561 หมายเลข 149840 จำนวน 15 ใบและเลขท้าย 2 ตัวอีก 40 ใบรวมเป็นเงินรางวัลที่จะได้จำนวนถึง 90 ล้านก่อนเสี่ยเต้ยจะแยกทางกับเจ๊อ๋อและได้เงินพร้อมทรัพย์สินมากกว่า 50 ล้านบาทล่าสุดเจ๊อ๋อเปิดใจกับทีมข่าวว่าเพิ่งทราบข่าวว่านายสมภารเสียชีวิตตอนนี้ไม่สะดวกแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้เพราะกำลังอยู่กับแฟนใหม่กลัวแฟนใหม่ไม่สบายใจผู้สื่อข่าวถามว่าจะแสดงความเสียใจอะไรกับเสี่ยเต้ยหรือไม่เจ๊อ๋อกล่าวว่าตอนนี้อยู่กับแฟนใหม่ยังไม่สะดวกคุยกลัวแฟนใหม่ไม่สบายใจระหว่างเต้ยป่วยก็ติดต่อกันอยู่บ้างกระทั่งมาเสียชีวิตและคงไม่ไปร่วมงานศพที่บ้านแต่จะส่งคนไปช่วยเหลืองานตลอดส่วนตัวเองคงไปวันเผาทีเดียวเลยอย่างไรก็ตามทางทีมงานขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวและเพื่อนๆของเสี่ยเต้ยอีกครั้งด้วยนะครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ